ก็ยังมีดราม่าจนถึงวินาทีสุดท้ายนะครับทีแรกก็มีปัญหาเรื่องของการหาเงินไปซื้อลิขสิทธิ์พอซื้อลิขสิทธิ์มาได้ก็มีการ มีปัญหาเรื่องของการจัดสรรช่วงเวลาที่มีการถ่ายทอดออกไปเพราะการถ่ายทอดนั้นไปกระจุกอยู่ที่บางเจ้าในมุมหนึ่งคนจัดสรรปันส่วนก็ต้องไปคุยกันครับแต่ในมุมของคนดูได้เริ่มดูกันไปแล้วนะเมื่อวานนี้ก็ดูได้ดีครับไม่ว่าจะดูผ่านหนวดกุ้งผ่านกล่องผ่านดาวเทียมแต่ในมุมของคนดูที่ดูไม่ได้เนี่ยก็คือการดูผ่านแอปพลิเคชันดูผ่านออนไลน์บางเจ้าอาจจะต้องจ่ายเพิ่ม
เปิดฉากขึ้นแล้วสำหรับฟุตบอลโลกอย่างเป็นทางการแต่ว่าปัญหาเรื่องการถ่ายทอดสดในบ้านเราก็ยังปั่นป่วนนะคะผู้ประกอบการทีวีดิจิทัลไปร้องกับกสทช.และการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะเรื่องที่บริษัททรูได้สิทธิ์ในการเลือกถ่ายทอดสดก่อนช่องอื่นแล้วก็เลือกถ่ายทอดสดถึงสามสิบสองนัดนะคะก็คือครึ่งหนึ่งโดยทีวีดิจิทัลช่องอื่นๆขอเกี่ยวสัญญาณในการแข่งขันรอบลึกๆที่ทรูได้สิทธิ์เพื่อให้ประชาชนได้ดูผ่านทุกแพลตฟอร์มค่ะ กลุ่มผู้ประกอบการสมาคมโทรทัศน์แบบดิจิทัลไทยไปพบตัวแทนกสทช.นะคะนำโดยที่ปรึกษาสมาคมยื่นหนังสือถึงประธานกสทช.ขอให้พิจารณาหลักเกณฑ์การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้าย หกสิบสี่ นัดให้ครบทุกช่องฟรีทีวีและทั่วถึงในทุกแพลตฟอร์มเพื่อให้ผู้บริโภคได้รับชมอย่างเท่าเทียมโดยย้ำว่าไม่ได้คัดค้านค่ะที่ทรูได้ถ่ายทอดสดถึง สามสิบสอง นัดแต่ทุกช่องต้องได้ถ่ายทอดครบทั้ง หกสิบสี่ นัดและเห็นว่าปัญหาการถ่ายทอดสดบอลโลกที่เกิดปัญหาขึ้นส่วนหนึ่งก็มาจากความล่าช้าของการกีฬาแห่งประเทศไทยและเขาเปรียบเทียบแบบนี้ค่ะเขาถือว่าเป็นการติดกระดุมผิดเม็ดก็นำไปสู่ความไม่เป็นธรรมค่ะ
ถ้าสามสิบสองคู่หลังเราขอคำวินิจฉัยของกสทช.ก่อน แต่แต่การกีฬาก็ดึงดันว่าจะจับก็จับก็ได้พอจับเสร็จ ทุกคนทุกช่องก็ได้กันสอง สองคู่อ่ะหรือบางบางช่องบางช่องอาจจะไม่ได้เพราะว่ามันมันเกินใช่ไหมครับ แต่ก็ถือว่าโอเค อันนี้ก็ผ่านไป จู่ๆได้รับแจ้งอีกยกเลิก ยกเลิกเพราะว่าการกีฬาบอกว่าเข้าใจผิด ในสามสิบสองคู่แรกต้องให้ทรูเลือกก่อน สามสิบ สิบห้าคู่ใช่ไหม
ครับ
อ่ะเราก็ยินยอมนะก็เลือกก่อนก็ได้แต่เราบอกว่าเออถ้าเป็นเลือกก่อนมันก็ไม่ไม่ค่อยถูกใช่ไหมงั้นเราขอ ขอคืน คนที่ได้สองช่องไอคนที่ได้สองแมตช์อ่ะเราขอคืนหนึ่งแล้วกันโอเคอ่ะก็ก็จบไปแล้วนะ พอพอมารอบที่สองสิบหกคู่ กกทก็บอกว่าให้ชู เลือกไปแปดคู่ก่อนแล้วเหลืออีกแปดก็ให้สิบเจ็ดช่องมาจับฉลากกัน อันนี้มันเลยเกิดเกิดเหตุไงว่าบางช่องเนี่ยได้ได้รอบแรกไปแล้วได้รอบสองด้วยบางช่องไม่ได้ แล้วก็ไม่ได้รอบสองไม่ได้รอบสามมันเลยกลายเป็น บางช่องได้ถ่ายทอดแค่แมตช์เดียว บางช่องได้ถ่ายทอดสามแมตช์ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเราเนี่ยเห็นเลยนะว่าอันนี้มัน มันมันไม่มันไม่เป็นธรรมอ่ะ
มาดูคำชี้แจงฝั่งตัวแทนของกสทช.กันบ้างครับ ฟังแล้วตกใจเลยนะฮะท่านผู้ชมเป็นเลขานุการประจำประธานกสทช.ที่มารับเรื่องบอกว่าไม่เคยทราบมาก่อนเลยถึงประเด็นที่การกีฬาแห่งประเทศไทยไปเจรจากับทรูให้ถ่ายทอดได้ถึงสามสิบสองนัด แต่การรับเรื่องนี้จะเสนอให้ประธานกสทช.รับทราบครับส่วนจะนัดประชุมด่วนภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้หรือไม่ ยังไม่มีความชัดเจนครับ
คือผมไม่ไม่ไม่ทราบเงื่อนไขที่การที่ มีผู้ มาร่วมเรียกจะเรียกว่าคนลงขันแล้วกันนะครับ นอกเหนือไปจาก ที่เรา ให้ให้ให้ งบประมาณไปหกร้อยล้านนะครับนอกจากนั้นก็จะไปตกลงกันยังไงอันนี้ อันนี้ไม่ทราบครับ
สมาคมโทรทัศน์ดิจิทัลยังเดินทางไปยื่นเรื่องให้การกีฬาแห่งประเทศไทยทบทวนเรื่องนี้เช่นกันนะคะแต่ว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่มีความชัดเจนว่ากสทช.และกกท.จะตัดสินใจอย่างไรค่ะ สิ่งที่มาพร้อมกับฟุตบอลโลกที่ระเบิดความสนุกขึ้นก็คือการพนันนะคะมาทั้งในรูปแบบของการตั้งโต๊ะการเปิดบ่อนหรือว่าสิ่งที่อาจจะจับได้ยากก็คือการพนันออนไลน์ตำรวจก็เร่งหามาตรการในการควบคุมเรื่องนี้โดยการตั้งศูนย์ปราบปรามการทายผลการพนันพร้อมกับคาดโทษถ้าหากไปพบการทำผิดด้วยค่ะ
ครับ ก็อย่ามองโลกในแง่ร้ายเสียทีเดียวนะครับแน่นอนการพนันไม่ดีอันนี้ก็ต้องป้องปรามป้องกันกันไปขณะเดียวกันถ้ามองเป็นเรื่องของการกีฬาอย่างโรงเรียนแห่งหนึ่งที่โคราช ทางโรงเรียนเนี่ยเขาซื้อทีวีมาติดเป็นจอใหญ่ให้นักเรียนไว้ดูเลยในตอนกลางวันคัดไฮไลท์ของบอลโลกมาให้นักเรียนดูครับเดี๋ยวกลัวนอนดึกแล้วก็จะไม่ตั้งใจเรียนดังนั้นคัดไฮไลท์มาให้ดูในโรงเรียนกันเลยครับ จอทีวีขนาดห้าสิบนิ้วนะครับถูกนำมาติดตั้งภายในอาคารเรียนของโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับให้นักเรียนดูกันในช่วงพักเที่ยง ผู้อำนวยการของโรงเรียนก็คือนายประยงประทุมวันนะครับบอกว่าโรงเรียนเนี่ยเป็นโรงเรียนชายล้วนขนาดใหญ่พิเศษมีนักเรียนสนใจกีฬาฟุตบอลจำนวนมากช่วงของการแข่งขันฟุตบอลโลกบางคู่เนี่ยมีการแข่งขันตอนดึกโรงเรียนก็เลยประสงค์ดีครับติดตั้งจอทีวีเพิ่มเพื่อจะนำไฮไลท์การแข่งขันโดยเฉพาะ คู่สำคัญคู่ดังมาเปิดให้นักเรียนดูเพื่อจะเน้นส่งเสริมด้านการกีฬาเท่านั้นครับ ขณะ
ด้านสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะประชุมหารือกันหลังสั่งตั้งศูนย์ป้องกันและปราบปรามทุกพื้นที่โดยเน้นไปที่การป้องกันกลุ่มเยาวชนรวมทั้งให้ภาครัฐภาคประชาชนและเอกชนมีส่วนร่วมในการตรวจสอบด้วยนะคะ พลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยอมรับว่าขณะนี้ช่องทางการเล่นพนันส่วนใหญ่อยู่ในเว็บไซต์มากกว่าหมื่นเว็บและการสืบสวนติดตามก็มีอุปสรรคเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ต้นทางอยู่ในต่างประเทศค่ะ
ลำบากในเรื่องของการควบคุมนะครับเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์อยู่ต่างประเทศ เราก็คงได้แค่ภาคการบังคับใช้กฎหมายต้องเพิ่มภาคการบังคับใช้กฎหมายให้เข้มงวด กรณีมีการอะไรที่เกี่ยวข้องกับการพรบฟอกเงินต้องเราต้องรีบยึดและอายัดทรัพย์ให้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็เอากฎหมายฟอกเงินเข้ามาบังคับใช้นั้นก็ต้องมีหน่วยหลายหน่วยงานครับที่จะต้องดำเนินการช่วยกันทั้งสำนักงานแห่งชาติเองนะครับปปงเองแล้วก็ที่สำคัญคือกระทรวงดีอีเมื่อเราตรวจเจอเว็บไหนที่เป็นเว็บผิดกฎหมายเราก็แจ้งให้กระทรวงดีอี ได้ดำเนินการปิดเว็บนั้นครับ
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยถึงมาตรการบังคับใช้กฎหมายที่มีโทษมากขึ้นก็คือพรบฟอกเงินนะคะถ้าพบเล่นการพนันทั้งออนไลน์และการเดินโพยบอลส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจถ้าพบว่าพื้นที่ไหนเปิดให้มีการลักลอบเล่นพนันผู้กำกับการสถานีตำรวจท้องที่นั้นต้องมีส่วนรับผิดชอบพร้อมตั้งคณะกรรมการตรวจสอบเพื่อลงโทษทางวินัยและอาญาค่ะ
มาดูข้อมูลจากการศึกษาปัญหาพนันฟุตบอลที่ทีมข่าว The Exit ไปรวบรวมมานะครับพบว่าสถิติคนเล่นการพนันแบบพักผ่อนนานๆครั้งในหลายประเทศ เป็นกลุ่มใหญ่ครับอยู่ที่ ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วงอายุเนี่ยส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ช่วงอายุ สิบห้า ปีขึ้นไป ไปดูความเห็นของคนเขียนเว็บไซต์พนันและคนเล่น บอกว่าที่เลือกเล่นแบบนี้เนื่องจากความสะดวกในการติดตามผลสามารถติดตามผลแบบเรียลไทม์ครับ คาดว่าในช่วงฟุตบอลโลกนักเล่นขาจรจะเพิ่มขึ้นนะครับพุ่งขึ้นถึงหนึ่งล้านคนจากขาประจำที่เล่นอยู่เดิมแล้วประมาณสามล้านคนครับ
วันนี้ฟุตบอลโลกเตะกันสามคู่นะคะคู่แรกก็จะเปิดฉากขึ้นในเวลาสองทุ่มค่ะอังกฤษจะพบกับอิหร่านนะคะต้องยอมรับนะคะว่าแฟนๆฟุตบอลชาวไทยก็เป็นแฟนฟุตบอลทีมชาติอังกฤษเชียร์กันเยอะเชียร์กันมาอย่างยาวนานและนั่นส่งผลให้บรรยากาศที่สถานบันเทิงคึกครื้นขึ้นมาหลังจากซบเซามานานเพราะว่าโควิด สิบเก้า นะคะคุณภัทรพรตันงามชวนไปดูบรรยากาศก่อนเกมที่ถนนข้าวสารค่ะคุณภัทรพรคะ
คุณมวิสาคุณเจษดาคะต้องเรียกว่ามีความฉุกละหุกเกิดขึ้นนะคะสำหรับลิขสิทธิ์ของฟุตบอลโลกค่ะกว่าที่คนไทยนั้นจะได้รู้ว่า ไทยนั้นจะได้ลิขสิทธิ์หรือไม่ก็ใช้ระยะเวลารวดเร็วมากเลยนะคะขณะเดียวกันค่ะที่ถนนข้าวสารตรงจุดนี้ค่ะผู้ประกอบการหลายร้านก็บอกว่ามันก็เร็วเกินไปนะคะกว่าที่พวกเขานั้นจะตกแต่งร้านแล้วก็ตลอดถนนข้าวสารที่มีระยะทาง สี่ร้อย เมตรให้เสร็จครบถ้วนต้อนรับบรรยากาศฟุตบอลโลกค่ะที่ก็เริ่มต้นไปกันตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะ และถ้าไปดูภาพบรรยากาศเนี่ยค่ะจะเห็นได้ว่าช่วงค่ำคืนแบบนี้ค่ะทางนักท่องเที่ยวนั้นทยอยเข้าสู่พื้นที่ถนนข้าวสารนะคะแน่นอนว่าหลายคนตั้งใจที่จะมาท่องเที่ยวสถานที่ยามราตรีมีชื่อเสียงติดอันดับโลกอย่างถนนข้าวสารที่จุดนี้ในเขตพระนครค่ะแต่ค่ำคืนนี้พิเศษหน่อยก็คือหลายคนตั้งใจที่จะเดินทางมาดูบอลโลกด้วยนะคะร่วมๆกับเพื่อนอีกหลากหลายชาติค่ะไม่ว่าจะเป็นทั้งคนไทยแล้วก็หลากหลายเชื้อชาติอย่างนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ดิฉันไปเจอนะคะในช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะเขาบอกว่าเขาก็เป็นคนอังกฤษนี่แหละค่ะแล้วเขาก็ชื่นชอบเชียร์ทีมอังกฤษอยู่ในดวงใจของเขาค่ะคืนนี้อังกฤษจะเริ่มเตะนะคะในช่วงเวลาสองทุ่มกับทางอิหร่านค่ะเพราะฉะนั้นเขามาปักหลักรอที่ร้านสถานบันเทิงแห่งหนึ่งเนี่ยแหละค่ะย่านถนนข้าวสารตั้งแต่ช่วงห้าโมงเย็นที่ผ่านมาแล้วนะคะและเขาก็คาดหวังค่ะว่าทีมอังกฤษนั้นจะฝ่าฟันเข้าไปได้จนถึงขั้นชิงแชมป์และได้แชมป์ในปีนี้ด้วยนะคะขณะเดียวกันค่ะสีสันในการตกแต่งร้านหลายแห่งในถนนข้าวสารอย่างน้อยๆเท่าที่สังเกตการมานะคะมีเกือบเกือบสิบร้านแล้วค่ะที่เริ่มมีการนำธงชาติของทีมฟุตบอลค่ะที่ผ่านเข้าสู่รอบ หกสิบสี่ ทีมสุดท้ายนะคะมาตกแต่งบริเวณทั้งหน้าร้านและภายในร้านแล้วนะคะรวมถึงยังมีการนำรูปของนักเตะฟุตบอลชื่อดังค่ะไปตกแต่งอยู่ภายในร้านแล้วก็ตามเคาน์เตอร์บาร์ต่างๆด้วยเพื่อสร้างสีสันนะคะอย่างเช่นร้านที่เราไปดูเนี่ยค่ะเขาก็ตกแต่งทั้งชั้นล่างและชั้นบนด้วยแล้วก็มีนักท่องเที่ยวเนี่ยค่ะเข้าไปนั่งปักหลักเพื่อที่จะรอชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลอยู่ด้วยเช่นเดียวกันยังคงถ่ายทอดผ่านทางโทรทัศน์แบบฟรีทีวีอยู่นะคะขณะเดียวกันค่ะคนที่เป็นเจ้าของร้านก็บอกนะคะว่าก็ต้องใช้ระยะเวลารีบตกแต่งเพราะว่ากว่าที่จะรู้ว่าไทยเนี่ยได้ลิขสิทธิ์มาก็ทำให้บรรยากาศของการตกแต่งต้องเร่งเข้าไปอีกค่ะเพราะว่าไม่ถึงสัปดาห์เท่านั้นเองที่หลายๆคนก็ทราบไปพร้อมๆกันนี่แหละค่ะว่าเราก็เพิ่งจะได้ลิขสิทธิ์ในการที่จะถ่ายทอดสดฟุตบอลโลกด้วยถ้าตกแต่งไปก่อนหน้านี้แล้วยังไม่ได้ลิขสิทธิ์ก็จะบอกว่าอาจจะเป็นการสร้างสีสันที่มันไม่สนุกไม่มีสีสันเท่ากับตอนนี้ที่รู้แล้วนะคะว่าเราได้สิทธิ์ฟุตบอลโลกในการถ่ายทอดสดในช่วงรอบสุดท้ายนี่แหละค่ะไปฟังเสียงของผู้ประกอบการค่ะ
ธรรมเนียมของฟุตบอลโลกอ่ะมันต้องมีสีสัน มันถึงจะดึงลูกค้าก่อนที่มีการแข่งเนี่ยเราก็ต้องโปรโมทต้องมีการตกแต่งร้านให้เข้าบรรยากาศฟุตบอลโลก
ค่ะ
นะครับ
แล้วแบบทางร้านออกแบบเองหรือว่าแบบเรามีไอเดียมาจากไหนยังไง
อ๋อทางร้านออกแบบเองนะครับโดยผู้จัดการก็จะเป็นคน
ค่ะ
ขอจัดนะครับว่าแบบไหนติดอะไรเราก็จะรู้ว่าชาติไหนติดธงชาตินี้ต้องเป็นชาติที่ เข้าแข่งขัน
ที่ถนนข้าวสารนะคะก็เพิ่งที่จะผ่านพ้นในช่วงของการเปิดประเทศไปค่ะหลังจากที่โควิดนะคะแล้วก็เดือนที่แล้วต้อนรับเข้าสู่เทศกาลของฮาโลวีนนะคะมาสัปดาห์นี้ค่ะฟุตบอลโลกจะยังคงมีไปตลอดอีกหนึ่งเดือนเพราะฉะนั้นนายกผู้ประกอบการถนนข้าวสารประเมินนะคะว่าเฉพาะช่วงบอลโลกหนึ่งเดือนนี้จะทำให้ตัวเลขของข้าวสารนั้นสะพัดมากขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะทั้งจากตัวเลขของนักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างชาติค่ะที่เดินทางมาเชียร์บอลกันนะคะขณะเดียวกันร้านค้าหลายแห่งอาจจะยังได้รับผลได้รับอานิสงส์ตามไปด้วยนะคะในส่วนของสปอนเซอร์ที่จะต้องมีเครื่องดื่มต่างๆนั้นสนับสนุนผ่านเข้ามาในร้านเนี่ยค่ะเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ยังไม่กล้าลงแต่ว่าคิดว่าสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปสปอนเซอร์เหล่านี้น่าจะลงตามร้านต่างๆได้นะคะทิศทางของถนนข้าวสารทางนายกบอกว่าเป็นสีสันอีกแบบหนึ่งที่จะหลอมรวมนักท่องเที่ยวทุกๆชาติค่ะให้มาเชียร์บอลกันที่นี่ค่ะ
คือผมผมผมอยากจะเรียนว่าถนน สี่ร้อย เมตรเนี่ยมันมันมันมีเขาเราเรียกว่า Window of the World มันมี ชนชาติต่างๆ เยอะมาก เพราะฉะนั้นแต่ละคนก็จะมีสไตล์การเชียร์บอลที่แตกต่างกันนะครับรวมถึงคนไทยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยุโรปเขาให้ความสนใจกับบอลนะครับเพราะฉะนั้นการที่มาถนนข้าวสารเราจะได้เห็นความหลากหลายของการเชียร์บอลแล้วก็มาเจอเพื่อนนานาชาติบนถนนข้าวสาร ผมเชื่อว่ามันจะสนุกแน่เลยครับ
และบรรยากาศสดนะคะที่บริเวณถนนข้าวสารในช่วงค่ำคืนแบบนี้ค่ะอีกครึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะคะการเตะฟุตบอลโลกค่ะในวันที่สองแบบนี้นัดแรกคู่แรกที่จะเริ่มต้นขึ้นในเวลา ยี่สิบนาฬิกานะคะเป็นทีมอังกฤษพบกับอิหร่านค่ะด้านหลังของดิฉันนักท่องเที่ยวหลายคนนั้นมาจับจองตามร้านต่างๆเพื่อที่พวกเขาจะได้รับชมผ่านทางฟรีทีวีนะคะบางจุดนั้นก็มีการถ่ายทอดสดภายในร้านให้กับทางนักท่องเที่ยวได้ติดตามกันด้วยค่ะขณะเดียวกันวันนี้ยังมีการเตะทั้งคู่ของห้าทุ่มนะคะเซเนกัลกับทีมเนเธอร์แลนด์ค่ะแล้วก็ตีสองทางสหรัฐอเมริกาพบกับเวลส์นะคะซึ่งทางนายกสมาคมก็บอกค่ะว่าร้านอาหารที่นี่จะปิดประมาณเที่ยงคืนนะคะแต่ว่าหลังจากนั้นดูหน้างานกันอีกทีนึงค่ะแล้วก็แน่นอนว่าบรรยากาศแบบนี้การท่องเที่ยวอาจจะไหลกันไปจนถึงขั้นเชียร์บอลกันจะไปจบหลังตีสองเลยนะคะนี่เป็นสถานการณ์ล่าสุดค่ะคุณวมิสาคุณเจษฎาค่ะ
ขอบคุณคุณภัทราพรค่ะ ยกให้ฟุตบอลโลกเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่จะสร้างโอกาสในการกระตุ้นการท่องเที่ยว
ขอบคุณครับ อืม เป็นโอกาสดีเพราะปีนี้เนี่ย timing จังหวะเวลาพอดีครับท่านผู้ชมที่เคยดูบอลโลกเนี่ยปกติดูกันโน่นหลังเที่ยงคืน แต่ปีนี้คู่เด่นๆ คู่ดังๆมาสองทุ่มสามทุ่มอย่างคืนนี้เนี่ยอังกฤษเตะสองทุ่มเป็นโอกาสดีครับ ถ้าดูแลกันดีๆ แล้วก็ไปปิดช่องเรื่องของการพนันเสียนะครับ